สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ เฌ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนครับผม วันนี้มาประชดชีวิตครับ บ่ถูกหวย ฉลองครับพี่น้อง ฉลองบ่ถูกหวย วันนี้ไปซื้อลาบไอ้อ้วนมา ตะกี้ไปตักตายที่ไอ้ไตหัวมาครับผม ต่างคนก็ต่างบ่ถูกเนาะหยอกเย้ากันไปตามภาษาพี่ตามภาษาน้องครับ ได้มาสองถุงครับผม แต่ไอ้อ้วนคิดแค่ถุงเดียวครับ บอกว่าฉลองมาถูกหวยเหมือนกันครับ ครับผมขอบคุณไอ้อ้วนเลยนะครับเนอะ ครับ ลาบหมูพี่น้อง บอกได้เลยว่า ผมเป็นลูกค้าประจำของไอ้อ้วนนะครับ หลายปีตลอดมาเลย ครับพี่น้องดูครับ ครับนี่คือ ลาบหมูไอ้อ้วนครับผม ครับ จางอันใดเตื่อมอันนั้นนะพี่น้องเนอะ โทษครับผมนะ พี่น้องครับข้าวนึ่งครับผม ข้าวนึ่งครับผม มาเนอะพี่น้องเนอะกินข้าวแรงด้วยกันวันบัตรถูกหวยครับ สโลแกนเดิมครับ องค์มงปิ่นจ้าง อ้างม้างควายนอน พดนกรเมืองแป้ห้ามหิ่งห้อยแผ่เป็นตาครับ ลาบไอ้อ้วน อร่อยเสมอครับผม วลิตไม้ได้ไปน้องหนึ่งโอ้หมอขนาด ไปบะม่วนเฮาม่วนครับ อืม ยอดมะกอกครับ อันนี้บอกเลยว่าเฌ เหมราชมากขนาด เนื้อพี่น้องเนอะวันนี้มาได้มีอย่างครับฉลองมาทุกหวยมาได้ ประชดชีวิตดีกว่า จวนพี่น้องเห็นข้าวแรงมาได้ครับ กินข้าวแรงมาหน่วยออก อืม ฝากขอบคุณไอ้อ้วนด้วยนะครับ ได้ถึงรถได้ถึงแถมครับผม วันนี้ อุดหนุนกันได้นะครับพี่น้องลาบไอ้อ้วนนะครับ หน้าไปรษณีย์สันทรายเนาะ หมู่ห้าตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ อืม น้ำปลาเตรียมมาบ่ได้ครับจะไม่ได้ใส่ เพราะว่า ไอ้อ้วนยำหลักจับปากจับคอจับลิ้นดีขนาดครับผม เหมาะขนาดครับ เขา เหือแตกเหือแตนครับพี่น้องครับ เอ้าวันนี้สั่งไอ้อ้วนแบบเอาเผ็ดๆหน่อยเหรอเอ้าอันนี้เผ็ดแต่เนอะ อืม กลิ่นตัวให้ตัวครับ อืม ปลิดไม้ครับ อันนี้คือ ว่าไงอย่างดอกบะลิดไม้นั่นเนาะเอามาลวกครับ กินดอกมันละกินฟักมันตัวแหมครับบะลิดไม้ โอ้มันเหมาะมันลำ มันห้องเน็ตแต่แต่ ครับ วันนี้ เชเหมราชกินแอลม่วน กินแอลม่วน ขอจบคลิป วันมาถูกหวย ไว้เจ้าอีก่อนครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ